สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ปรากฏการณ์หนึ่งในวงการเมืองซึ่งถือว่าเป็นการวัดมาตรฐานระดับของประชาธิปไตยในแต่ละประเทศนะครับ ก็คือเรื่องของการรัฐประหาร การกบฏนะครับ หรือว่าความพยายามในการที่จะล้มอำนาจรัฐที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ ดัชนีตัวนี้นะครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยจะมีการรัฐประหารหรือการล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยวิถีทางที่ไม่เป็นประชาธิปไตย หรือไม่ผ่านการเลือกตั้งนั้นนะครับ จะแทบไม่มีเลย แต่ในขณะที่ประเทศที่ยากจนนะครับ บางทีมีทรัพยากรเยอะแยะเต็มแผ่นดิน แต่ว่าถูกปกครองโดยนะเผด็จการทั้งพลเรือนและทหารนั้นมักจะมีปรากฏการณ์ของการแย่งชิงอำนาจรัฐโดยการใช้กำลังนะครับ มากมาย ลองดูนะครับประเทศที่วุ่นวายมากๆเนี่ยนะนอกจากจะเกิดสงครามภายในแล้วเนี่ยนะครับ ก็มักจะมีการลุกฮือกันขึ้นมา หรือบางประเทศถ้าไม่มีการลุกฮือก็จะเป็นการแย่งอำนาจกันเฉพาะในกลุ่มคนในระดับสูงนะครับผมบังเอิญไปเจอ Facebook นะของเอ่อเดี๋ยวนะฮะประชาประชาชาตินะครับ ซึ่งน่าจะเป็นหนังฝ่ายของหนังสือพิมพ์นะครับ ที่เขามีการวิเคราะห์กันค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เป็น Facebook นะครับ ก็เขาเขียนไว้ตั้งแต่วันที่นะยี่วันที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมนะครับเออเดือนกันยายนสองพันสิบเอ็ด สองปีเอ่อไม่โทษทีห้าปีหกปีสิครับหกปีหลังการรัฐประหารในประเทศไทย ถือว่านำเสนอในวันครบรอบนะครับครบรอบรัฐประหารนะครับสิบเก้ากันยาของไทยพอดี ก็เขานะบอกว่าประเทศไทยมีรัฐประหารบ่อยครั้งมากที่สุดเนี่ยเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับ อันดับสี่ของโลก แต่ผมเชื่อว่าเข้าใจว่าเป็นอันดับสี่โดยนับจากยุคนะหลังช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับเขาบอกงี้ว่าอองค์กร The Center for Systemic Peace ซี เอส พี เนี่ยนะครับได้รวบรวมข้อมูลรัฐประหารของประเทศต่างๆทั่วโลกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก นะครับ ถึงปี สองพันสิบ นะครับ หนึ่งเก้าสี่หก ก็ประมาณนะกี่ปีมาแล้วเนี่ย ห้าสิบหกสิบ ปีมาแล้วนะครับ สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า หก สองพันหก ประมาณหกสิบสี่ปีนะครับ โดยโดยเขาให้คำนิยามของการทำรัฐประหารหมายถึงการใช้กำลังเข้ายึดอำนาจบริหารสูงสุด โดยกลุ่มการเมืองภายในประเทศนั้นๆแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจเปลี่ยนขั้วอำนาจรัฐเฉยๆนะครับ ไม่ใช่การปฏิวัตินะครับ นะ ข้อมูลที่นับรวมเนี่ยที่เขารวมเข้ามาว่าถือว่าเป็นการรัฐประหารนี่ก็คือรัฐประหารที่ทำสำเร็จ รัฐประหารที่ไม่สำเร็จ รัฐประหารที่เป็นเพียงแผนการยังไม่ได้ลงมือ แล้วก็ นะการกระทำการที่ถูกกล่าวหาว่ากำลังวางแผนจะรัฐประหาร แต่ทั้งหมดนี้ไม่นับรวมการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือว่าการลุกฮือของประชาชนสงครามกลางเมือง หรือการลงจากอำนาจโดยสมัครใจ หรือว่าการส่งต่ออำนาจให้ทายาททางการเมือง หรือการเสียชีวิตของผู้นำการลอบสังหารผู้นำ และการถูกรุกรานจากกองกำลังต่างชาติพวกนี้จะไม่นับนะครับ จะไม่นับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการรัฐประหารและการความพยายามและการกบฏนั่นแหละนะครับ นะ ตามคำนิยามนี้ปรากฏว่าประเทศที่ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่เป็น หัวตารางในระดับที่สูงสุดนี่นะครับ นี่ครับให้ดูประเทศไทยนะครับ คือกลุ่มที่สูงที่สุดเนี่ยนี่ยืนเดี่ยวเลยนะครับเนี่ยมีพี่น้องส่งข้อความมา เดี่ยวๆเลยเนี่ยนะครับก็คือซูดานเนี่ยเยอะที่สุดประเทศนี้ยากจนข้นแค้นนะครับ เหตุการณ์ในดาร์เฟอร์นะครับโอ้โหรบกันจนชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนพลัดถิ่นไม่มีอาหารจะกินนะครับอดอยาก นะครับแล้วก็มี อิรักนะครับนี่เยอะหน่อยช่วงเกิดสงครามกลางเมืองนี่ก็นะลำบากหน่อยนะครับ นี่ยี่สิบสี่ครั้งช่วงหลังๆนี่จะเยอะ ประเทศที่ทำสิบเก้าครั้งนะครับในช่วงหกสิบกว่าปีที่เขาว่ามาเนี่ยนะครับก็คือโบลิเวียครับ โบลิเวีย นะ นี่พี่ไทยเรานี่มาอยู่ลำดับตรงนี้เลยครับอันดับที่สี่ครับ ยืนเคียงคู่อย่างสง่าผ่าเผยกับประเทศกินีบิสเซานะครับ ประเทศซีเรียประเทศโตโก เป็นไงครับซีเรียนี่พี่น้องก็รู้อยู่ฆ่ากันตายเป็นแสนนะครับช่วงหลังเนี่ยตอนนี้เหตุการณ์ก็ยังไม่สงบสุขก็เป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่ มีการรัฐประหารเยอะที่สุด ดูสิครับ นะอิรักนี่ตัดไปได้เลยนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ไม่ปกติอยู่ในภาวะสงครามกลางเมืองถูกตะวันตกเข้าไปแทรกแซงนะครับ ในช่วงที่ ก่อนซัดดัมฮุสเซนจะเข้ามานี่มีปัญหาเยอะมากนะครับ นะแล้ว เข้ามาก็เป็นเผด็จการอย่าง เด็ดขาดนะครับแต่ว่าความพยายามในการจะล้มล้างอำนาจเขานั้นก็เกิดขึ้นเยอะนะครับ ประเทศที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซูดานนะครับประเทศโบลิเวียประเทศนะโตโกนะครับ นี่เหล่านี้เป็นประเทศในประเทศด้อยพัฒนาทั้งนั้นครับ รุนแรงนะครับ ทีนี้ประเทศที่รองลงมาเนี่ยเราจะดูมองหาประเทศที่เป็นแบบ แบบใกล้ๆเราหน่อยไหมนะเอเชียเพื่อนฝูงเนี่ยเขาเขาเขาไปอยู่ระดับ top top ไหมเรานี่ถือในอันดับที่สี่ร่วมกับนะอีก สองสาม ประเทศนะครับ นี่สิบหกครั้งมีบุรุนดีประเทศชาร์ดนี่ก็แอฟริกาเหมือนกันนะ สิบห้าครั้งนะครับมีอาร์เจนตินาอาร์เจนตินานี่เมื่อก่อนนู้นประวัติศาสตร์เขาเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีเขานี่เยอะนะครับ กาหน้ากินีเป็นประเทศด้อยพัฒนานะครับ เราเราไปย้อนดูประวัติศาสตร์ของอาร์เจนตินาการรัฐประหารเขาไม่ได้เกิดในช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงหลังปี สองพัน เป็นต้นมาเนี่ยหรือเอาเป็นว่าเอาประมาณปี นะสองพันปีหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เป็นต้นมาเนี่ยเรียกว่าประมาณสิบห้า ยี่สิบห้า ปีหลังเนี่ยไทยเรานี่ดีไม่ดีถ้าไปนับกันเนี่ยจะกลายเป็นประเทศระดับ top top มากกว่าอันดับสี่ด้วยซ้ำนะครับลองดูนะเขาบอกว่าโดยในกลุ่มหัวตารางที่ยกมามีแปดประเทศนะคือพวกกาหน้าไทยชาร์ดกินีเนี่ยนะครับเป็นพวกที่ยังมีการรัฐประหารเกิดขึ้นตั้งแต่หลังปี สองพัน เป็นต้นมาก็คือช่วงสิบห้าปีให้หลังเนี่ยครับ นะครับ สิบ สิบ สิบสามถึงสิบห้าปีให้หลังเนี่ยยังมีการรัฐประหารอยู่นะครับ มีประเทศกาหน้าประเทศไทยประเทศชาร์ดประเทศกินีบิสเซานะครับซูดานโตโกกินีบุรุนดี แหมประเทศ นะฟังประเทศเหล่านี้เนี่ยนะมันเป็นประเทศที่ แค่ชื่อเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่านะเป็นประเทศด้อยพัฒนาบางประเทศถึงจะมีน้ำมงน้ำมันเนี่ยแต่ว่าประชาชนไม่ได้รับผลประโยชน์เต็มที่นะครับ อืม แล้วก็เนี่ยล้าหลังที่สุดก็คือว่าแหมนี่ นะ เข้ามาในช่วงปี สองพัน เนี่ยเปลี่ยนมิเลเนียมแล้วเนี่ยประเทศอื่นเขาพัฒนาไปสู่การนะพัฒนาทางด้าน เทคโนโลยีนะครับเศรษฐกิจแบบ ที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเป็นทุนนิยมทุนนิยมเสรีนะครับแต่ประเทศไทยเรานี่ <laughs> นะครับสรุปว่านะครับมีรัฐประหารบ่อยครั้งเป็นอันดับสี่ของโลก ทีนี้ประเทศอื่นที่รองลงมาเนี่ยนี่นี่ก็นับกันในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับซีราลีโอนนี่ประเทศนี้ก็ยังยากจนถ้าเกิดสงครามกลางเมืองอยู่ตอนนี้นะครับมีสิบสี่ครั้งปานามาสิบสามครั้งนี่ ย้อนยุคไปนู่นสมัยที่คิวบามีการปฏิวัติอะไรกันจะเยอะหน่อยช่วงหลังเขาไม่เคยมีข่าวนะครับกัมพูชานะครับ ก็ในยุคฮุนเซนนี่ก็กว่าจะขึ้นมาสู่ตำแหน่งได้ก็มีเยอะหน่อยนะครับฟิลิปปินส์นี่ก็ย้อนต้องย้อนไปสมัยมาโกสอะไรนู่น ยี่สิบสามสิบ ปีนู่นเขาไม่ได้มานะมาเร่งกันในช่วงหลังๆนะครับ บังกลาเทศอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาพม่าที่เขาว่าเขาเนี่ยโอ้โหเราดูถูกเขาว่าเป็นนะครับเป็นประเทศด้อยพัฒนานะเป็นเผด็จการทหารปรากฏว่านะครับ ในช่วงหกสิบปีให้หลังของเขาแค่หกครั้งนะครับเรานี่สิบเจ็ดครั้งนะครับ เรียกว่าไม่เห็นฝุ่นเลยเกือบจะสามเท่านะครับประเทศลาวหกนี่สามเท่าเลยเราเป็นสามเท่าเขานะครับ อินโดนีเซียห้าปากีสถานห้าเนปาลห้าแคเมรูนสี่เกาหลีใต้หนึ่งซึ่งตอนนี้เขามีแทบไม่มีเลยนะครับ สามเกาหลีเหนือที่เราดูถูกแต่ว่ายังว่าเขาเป็นเผด็จการนะครับบางทีการไม่มีรัฐประหารแปลว่าเผด็จการกุมอำนาจได้เบ็ดเสร็จ <laughs> ก็อินเดียนะหนึ่งครั้งซาอุหนึ่งครั้งศรีลังกาหนึ่งครั้งหกสิบปีเนี่ยนะครับและประเทศอื่นเขาไม่มีเลยงามหน้าไหมล่ะประเทศไทยพี่น้องอยากจะทราบข้อมูลไปดูว่าเขาเก็บตารางข้อมูลดิบยังไงเนี่ยนะครับ ไปดูได้เลยมันจะมีนะบันทึกไว้เป็น Excel นะครับ ยาวเลยนะครับทั่วโลกปรากฏการณ์นี้นะครับก็หน่วยงานนี้นะครับ Systemic Peace นะครับ นะครับ Center for Systemic Peace ก็เขาค่อนข้างจะสนใจในเรื่องนี้นะครับ นะครับ ก็งามหน้านะครับสำหรับประเทศไทยนะก็เป็นข้อมูลที่ให้พี่น้องได้ เข้ามาพิจารณาแล้ววันนี้ก็หึ่มหึ่มแล้วที่จริงเนี่ยสิ่งที่ไทยน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเอ้ยของโลกเลยนะครับก็คือ การ การบิดเบือนภาพของการภาพของการ รัฐประหารเนี่ย แทนที่จะยกกำลังเข้าไปแล้วเปลี่ยนอำนาจรัฐเนี่ยวันนี้เนี่ย ลักษณะที่ใช้สื่อใช้มวลชนใช้ทหารและใช้ตุลาการนะครับรวมกัน นะครับแล้วก็สร้าง propaganda สร้างภาพทำให้คนเนี่ยเห็นว่า นะ จำเป็นจะต้องมีการรัฐประหารรัฐประหารมีความชอบธรรมถึงขนาดใช้นักวิชาการใช้ผู้ลากมากดีทั้งหลายนะครับนักรวมทั้งนะผู้ที่ มีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยนะครับออกมาพูดนะครับว่านี่แหละนะต้องเปลี่ยนต้องล้มรัฐบาลต้องทำกันทุกอย่างรัฐบาลไม่ชอบธรรมเพราะนั้นจะต้องใช้วิธีการที่ชอบธรรมเออไม่ชอบธรรมอ่ะนะใช้วิธีการใดๆก็ได้เพื่อจะล้มรัฐบาลนะครับแล้วก็ออกมากันเป็นขบวนนี่เรียกว่าน่าจะเป็นนะถ้ากินเนสมาศึกษาวิธีการในการล้มอำนาจรัฐนะในยุคใหม่นี้ประเทศไทยนี่ดีไม่ดี อาจจะได้นะครับ เอ่อ เป็น top list ของ Ripley Believe It or Not หรือไม่ก็ Guinness Book ไปเลยนะครับประเทศไทย ไม่ไปไม่รู้นะครับ สุดยอดนะครับตอแหลแลนด์ นะครับแต่ว่าในในสภาพอย่างนี้เราก็มีอะไรที่น่าสนใจแบบไทยๆเรานะครับ แต่ว่าเรื่องรัฐประหารนี่ คงยกย่องกันไม่ได้แล้วครับนะครับติดอันดับสี่ของโลกโดยที่เราไม่ภูมิใจ นะครับก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยฝากให้พี่น้องนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับยังไงก็สนใจอยากจะไปสืบค้นต่อก็เชิญได้นะครับลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่ผมแชร์ไว้ให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ พี่น้องเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กด pause ไว้นะพี่น้องสามารถจะคิดว่าคลิกคลิกคงไม่ได้นะครับผมอาจจะ ให้ทีมงานลองเติมลิงก์เข้าไปให้นะครับในโอกาสข้างหลังนะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ